เฮ้ยฉันได้มาแล้วเฮ้ยเรากินทุกปีทุกที่จริงๆอ่ะอันเนี้ย
น้ำจิ้มเขาที่สุดอยู่แล้ว
อันนี้ไซส์หนึ่งกิโลนะคะทุกคน
โอ้ย
มันเนื้อปลาแน่นๆเลยนะไม่ใช่แป้งๆนะพี่บอยนะคะหนูไปแล้วนะคะ
โอ้โห
ไปแล้วนะคะทุกคน
เออ พี่บอล
ขอถังข้าวเกรียบเพเดหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
อันนี้คือ
พวกค่ะไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ทำไมต้องรีวิวแต่ของกินเพราะของกินมันมีแต่ของอาอะไรอะอะ อะ
อะไรก่อน
อะไรก็ รีวิวอะไรก็สวัสดีโซเชียลนะคะวันนี้เรามากันที่งาน
วันแบงคอกกาชาด
ไม่ใช่ กาชาดสวนลุมตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ใน เอ็ม อาร์ ที นะคะคือจอดที่เนี่ยชั่วโมงการจอดอะมันถูก
นี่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 งานกาชาด งานกาชาดสวนลุมทางออกสาม
โอเค
มาจอดวันแบงคอกได้นะทุกคน
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละสามสิบบาท
จัดไป เรามากันที่งานกาชาดสวนลุมเป็นรอบที่สี่แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเราไม่เคยทำคลิปแนวนอนเลยวันนี้บอกเลยว่าอิ่มจุใจเดินกันค่ะลากกันเลยทีเดียว โซนอาหารอ่ะมันจะอยู่แยกๆกันทุกคนมันไม่ได้ประติดประต่อกันเนาะก็ต้องดูแมปเอา นี่วันแบงคอกอยู่นี่นะแต่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไปที่นี่
ไปครับเราต้องข้ามถนนต่อนะครับ ทีแรกคิดว่าจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ปุ๊บถึงเลยแต่จริงๆไม่ใช่
เธอเชื่อป่ะเขาโพสต์ลงเพจว่าวันนี้ขออากาศเย็นๆแล้วมันเย็นจริงอ่ะ
เออดูดิดูบรรยากาศ
ปีนี้เอาเล็กๆไม่เอาของใหญ่จักรยานไม่เอาพัดลมไม่เอาตู้เย็นไม่เอาอะไรที่หนักๆไม่เอา
ทำไมอ่ะ
หม้อหุงข้าวไม่เอา
ไม่เอาอะไรที่ต้องแบกไม่เอา หนีงานมาเลิศ
นี่ไงอุ๊ย
มีคนหนีงานมาค่ะ
ขอถ่ายลง YouTube นะครับ มีคนหนีงาน
ทำงานหนักมากเลย
<laughs>
งานกาชาดสวนลุมเขาจะจัดตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะคะทุกคน ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่มเลยก็คือ สี่ ทุ่มเขาจะเริ่มเคลียร์คนแล้ว ใครอยากมาก็มาช่วงประมาณ หกโมงเย็นกำลังดี เพราะตอนบ่ายถ้าอากาศอย่างนี้ก็ก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าร้อนกว่านี้ไม่โอเคละนะ พกพัดลมกันมาด้วยเป็นห่วง take care จุ๊บๆมาไปไปกันต่อ ตามหาแปลก
ล่า ของ ที่
งานสวน
กา รวมชาติ
อ่ะ
นี้โอวัลตินบูธที่หนึ่งนะคะ แต่ว่ามีประมาณสิบบูธได้ บูธหนึ่งอยู่ไหนล่ะคะ
หนึ่งอยู่ ฮะ
โอเค ซื้อตรงนี้แหละทุกคนไม่ต้องไปดูแล้ว อันนี้คือประตูไหนคะที่เข้ามา ประตูสอง
บูธหนึ่งฝั่งประตูสอง
ไม่เคยซื้อเลยแต่ว่าของเซลล์เยอะมากเลยทุกคน
เธอต้องไปเดินเซี่ยงไฮ้แล้วจะเจอโปโลแบบนี้เยอะมาก
ข้อดีของกาชาดคืออะไรรู้ปะ
อ่ะฮะ
ถังขยะเยอะ แต่ห้องน้ำน้อย <laughs> ใส่แพมเพิร์สกันมาด้วยนะทุกคน
แต่ละที่คือต่อแถวกันยาวมาก
จริง
ฝั่งผู้หญิงอะนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่ไปเอาบัตรคิวก่อนจะเอาสามแก้วหรือจะเอาสามใบลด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 ลุยลุย
เออ
ลิ้นมันเป็นอะไรนะวันนี้
วันนี้ reload มากเลยล่ะ
ปีนี้คิวเขาจะมีแต่แบบนี้นะก็คือไม่มีแอปให้กดล่วงหน้าแล้ว เดินมาเอาที่หน้าร้านเท่านั้นนะจ๊ะ
ปีที่แล้วมีแอปเนาะ
ใช่
ปีนี้
แต่แอปมันก็ต้องเดินมาใกล้ๆอ่ะไม่เกินแบบห้าร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยกดได้
แมนนวลดีกว่า
มันนวลดีกว่าใช่ มันจะไม่เก็บทุกสีได้ยังไงนะคะนี่สามแบบสามสีนะคะมี
เฮ้ย
อยู่อยู่
เอาอันนี้คอนเทนต์เลยเนี่ย
ใช่มีสีน้ำเงินสีแดง
สีเหลือง
สีเหลืองอะฮะ คือ detail แก้วน่ารักมากๆฉันจองสีน้ำเงินช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เออ thank you นะ
โอเค
โอเค
แก้วใหญ่มากขอเลือกเป็นสีแดงนะคะซิมเลยไหม
ชิมเลย มันจะซิลอยเหมือนเดิมมะ
อืม รอบนี้เป็ดก้อนใหญ่มาก
เออ กรุบกรอบเหมือนเดิม เข้มข้นไม่เปลี่ยน
อืม
อุ้ยแต่ชุดนักเรียนด้วยอ่ะ
ปิดเทอมแล้วจริงปะโรงเรียนอะไรเนี่ย สาธิตจุฬาปิดเทอมแล้วจริงปะทุกคนคอมเมนต์มาน้องหนีเรียนหรือเปล่า
ว้าย
พอดีมาเล่นงาน
อ๋อ
มาเล่นงานหมายถึงอะไร
โอเค อ๋อ
อ๋ออ๋อ โอเคครับผม
มาวันนี้เหรอ
เสร็จไปหนึ่งร้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มเมื่อกี้เราเดินเลยมาบอกแม่ว่าแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
ไส้กรอกลมควัน
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
เฮ้ยถ้าแบบเนี้ยเอาเข้าโรงหนังได้ปะ ไม่ได้เหรอ
เอาเข้ายังไงครับผม อร่อยมากทุกคนเฮเดต้องมากินทุกปี
อ๋อต้อง ต้อง Netflix ที่บ้านเท่านั้นอันเนี้ย โอ้ย
ส่วนอันนี้หนูสั่งมาทุกรสรวมกันยกเว้นไส้กรอก
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้เมื่อกี้ถามพี่เขาตกใจเหมือนกันเขาบอกว่าได้ทุกรสเลย อร่อยทั้งงานก็ไม่หมดอ่ะทุกคนต้องมาซื้อสองร้อยคุ้มแน่นอน นี่แค่ร้านที่สองนะคะเราเอากลับบ้านกันขนาดนี้เลยเหรอก็คือพี่เขาบอกว่าอันนี้ร้อยยี่ก็เลยหยิบมาด้วยอันเนี้ยสองร้อยกระปุกใหญ่แล้วฉันจะเดินกลับบ้านยังไงดีนะเอาตะกร้ามาด้วยและนี่คือตะกร้าฉันส่วนนี้คือของฉัน <laughs> มันไม่พอแล้วอ่ะ
ร้านที่สองเองอ่ะ
ใช่
มันนั่งได้
ทำเป็นเก้าอี้เหรอไหนลองดิไหนลองเอ้ยไหนไหนไหนหนึ่งสองไม่ได้ไม่ได้จริงปะ
ดันถังให้พี่หน่อยอยากหมดมากเลยสามหมื่นใบใครก็ได้ช่วยด้วย
ได้ ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
สองร้อยจริงๆใช่ไหม
โคตรกูแบบ
อันนี้คือได้ dip ซอสด้วยไหมหรือว่าซื้อแยก
ได้ซื้อแยกอันนี้ก็คือแต่ว่าตักสด
ซื้อแยกกันเนาะโอเค ได้ครับสระว่ายน้ำส่วนตัวพูลวิลล่า
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
พร้อมอาหารเราจะเข้ากันไปที่โซน B ของกินเยอะมากมีสองฝั่งเลยมีฝั่งนู้นยาวไปนู่น
โอเค
แล้วก็มีฝั่งนี้ยาวมันนี่ต่อไปเราอยู่กันที่ร้านโกดังนัว
โอเค
ร้านนี้กินทั้งตอนที่อยู่เกษตรแฟร์
อ่า
แล้วก็อันนี้เขามาที่งานสวนลุมนะคะ
ฮะ ก็คือตามไปทุกงาน
ใช่เป็นแบบกุ้งแช่น้ำปลาแซลมอนแช่น้ำปลาหอยนางรมครบจบที่นี่น้ำจิ้มโคตรแซ่บ
อันนี้คือรวมใช่ไหม
อันนี้สองร้อยห้าสิบได้ทุกอย่าง
อืม คุ้มเนอะ
กุ้งสุกมันสุกแบบพอดีอ่ะ เข้าใจความว่ามันแสบลิ้นปะคือมันเผ็ดซ่าๆร้านเนี้ย ใครกินเผ็ดไม่ได้แย่อยู่นะ
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่โกดังนัวเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเป็นส้มตำอยากกินปูแป้นเคยกินปะ
ไม่เคย
นี่อ๋อปูเป็นบ้านเพลเหรอ ไอ้น้ำมะนาว
ปูจืดคือมันเป็นตำปูจืดได้
ได
เอาตำปูจืดหนึ่ง
้ เป็นเหล่าปูจืดเนาะโอเค
ได้ค่ะเราเหล่าปูจืดหนึ่งหากินยากมาก
อันนี้จะเป็น signature ของเราก็คือเป็นตำเหล่าโกดังนะคะ
อืมก็คือรวมๆเนาะ
รวมรูปอยู่ด้านบนนี้
ลดอันนั้นหนึ่งก็ได้ เธอดูความแซ่บนี้ อือหือ
โอ้ย
ไม่ได้กินบ่อยไม่ค่อยกินด้วยแต่ว่าแบบ
เฮ้ยน่ากินมากเลยอะสีถูกต้อง
วันนี้ฉันจะกินวิน้ำตาแตกอ่ะ
เอ้ย
สั่งร้านส้มตำนะคะเรามีบริการเสื่อด้วยนะคะ
คือนั่ง
คือนั่งชิลๆจอยๆได้เลยนะคะ ด้านหลังแบบริม้น้ำเวอร์
ริมนำ private มาก
private ก็สักพักก็จะมีตัวแบบอะไรขึ้นมาด้วยก็อันนี้ก็ไม่รู้
อันนี้เรื่องเรื่องต้องจัดการเอง
เฮ้ยเธอไปเอาของใครมา
ที่ร้านนี่แหละ เขามีเสื่อให้นั่งริมน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยถามถามจริง
อืมคือร้านเมื่อกี้จะเป็นซีฟู้ดใช่ปะแต่อันเนี้ยเป็นแบบว่า feel ตำๆยำๆเหลาๆเอยใด
ปลาร้าหอม
มันหอมมาตั้งแต่ทางเข้าแล้วคุณพี่จริงๆ
มันอยู่ในโคน เออ
อือหือ
อืมเป็นไง
อือหือ
ปูหวาน
โอ้ย
ไม่ใช่ปูเค็มเหรอ
ปูจืดน้ำยำอ่ะมันเข้าไปเคลือบหมดเลยเอออันนี้ดีมาก มันน่าเอาไว้ดูดจุบๆที่บ้านอ่ะแบบนั่งกินแล้วก็ดูดดูด
เออเหรอ เดี๋ยวจุบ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 
อือหือเธออันนี้เกินเรื่องเกินราว
อือหือ
อันนี้ดีมาก
อืมอ่ะ
เฮ้ยเจอใครไม่รู้นะตาคุณมาก
สวัสดีครับ
ช่องอะไรครับ
เคพีตลอดแหละครับ
นี
นี่อุ้ย่ช่องใหญ่นะช่องนี้อุ้ยแฟนคลับ
ขอลายเซ็นหน่อยเพื่อน
ฉันเป็นแฟนคลับเขา
นี่
เหนื่อยใจแล้วเนี่ย
ได้กี่ร้านแล้วคะวันนี้
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนนี้ไปดูได้นะช่อง เค พี ฮะ
ตัดได้ครับ
อิมเดินมาเจอร้านนี้ทุกคนมันเป็นร้านทาโกหมึกยักษ์ อือหือเฮ้ยอันนี้ดีมากแป้งมันกรอบๆด้วยอ่ะ มันไม่แบบลวกปากอ่ะปกติมันกลมๆใช่ปะถ้ากลมๆมันลวกปากเลยอันนี้มันเป็นแบบครึ่งหนึ่ง
เออ
โอ้ยเสี่ยวไม้จิ้มคอ
อืม
ตัวใหญ่เต็มคำ
กรุบหวานหวานเป็นทาโกะที่ถูกต้อง
เออแซ่บเกินนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาน้ำกินกันซะหน่อยนะในงานนี้น้ำเยอะมากนี่ฮะโกโก้ในตำนานเจอพี่เขาทุกที่เลย
เออเจอทุกงาน
ทำไมเราเจอกันทุกที่เลยความพิเศษของวันนี้นอกจากคริสต์มาสเขามีกระดาษรองเด้อ
ไหน
นี่เขาฟัง feedback ลูกค้านะเนี่ยเขาขูดใส่กระดาษรอง
อ๋อที่เขาบอกว่าหกอะนะ
ใช่ เฮ้ยฉันได้มาแล้วเฮ้ยเรากินทุกปีทุกที่จริงๆอ่ะอันเนี้ยปกตินะเขาจะมีตัวนี้แต่ว่าเขาไม่มีที่รองนะพอมีที่รองแล้วมันพูนกว่าเดิมอีกอ่ะเสร็จแล้วตัวนี้มีวิปยูและเมลกีดมาร์นะเนี่ย
เข้ากับเทศกาลสุดๆ
ก็คือเป็นวิปครีมเป็นโกโก้วิปครีมเขาทำน่ารักมากอ่ะ
ถูกต้อง
พี่เขาบอกว่าระวังปากเขียว
<laughs>
เขียวอี
เขียวจริง โกโก้อร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเข้มข้น
เออฮะ
อื้อหือยังไม่หยุด
เช็ดแล้วเช็ดอีกนะบอกให้
ไลฟ์สดจากเบื้องบนนะคะตอนนี้เราเจอร้านที่เราตามหาแล้วนั่นก็คือ
เจียเจียโมจิจ้า
อุ้ยรอบนี้คิวยาวปะเนี่ยพวกช่วยหดหน่อยได้ไหมพี่ บราวนี่สามชั้นได้ แต่ถ้าลูกค้าเอาไม่มีด้วยนะ เครียด
เขาอยากกินโมจิเปล่าๆได้ไหม
พิเศษ จริงๆโมจิเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
จริง
มีอะไรคะ
มีแบบไม่มีแป้ง
ปรึกษากันก่อน
พูดอยากจะพูดอยากจะขายจะบอก
แต่ไม่มี
คุยกันก่อน
สรุปมีไหมนะโมจิไม่มีค่ะ
ไม่มีแป้งได้
อันนี้ไม่ใช่โมจินะจ๊ะแม่คะบอกว่าเป็นตามสั่งจะเอาครีมก็ได้ไม่ครีมก็ได้จะเอาผลไม้ก็ได้ไม่ผลไม้ก็ได้
นี่
ปัง
ฉันใกล้กว่า
หนึ่ง ปัง สอง ปัง สามเวอร์มากปัง
อ้าวเอาก็เออ
ปัง สามตามสั่งสุด
อุ้ยห่อได้ด้วยอ่ะ
ๆ โอ้ my god
โอเค ไปค่ะ
โอ้อันนี้ชีสอะไรอ่ะชีสสตรอเบอรี่เหรอ
ชีสสตรอเบอรี่ผสมกับบราวนี่คือรสมากเปรี้ยวตัดเข้มข้นตัดขมนิดนึงเฮ้ย ได้มาแล้วตัวนี้สั่งตามสั่งไม่มี
อืม
อันนี้อร่อยจริง
อันนี้น่าอร่อยอยากกิน
อันนี้อร่อยอ่ะอันนี้ครบรสเลยอ่ะต่อไปเราจะไปโซนนี้ใช่ไหมร้อยดวงใจอันนี้คือโซนที่หก
นี่น้องน้องน้องขายรถดิ
ขายรถเหรอฮะพี่ พี่ขายรถปะเนี่ยซื้อแล้วได้รถเลยปะ
ขายรถไม่ใช่ เลือกเลขได้เลยนะคะชอบเลขไหนเลือก
คือต้องทำยังไงเล่นไม่เป็น
อุ้ยพี่ก็แค่ซื้อตรงนี้แล้วก็รอวันประกาศผลแล้วพี่ก็จะได้รถเอาไม่ใช่ต้องสุ่ม
ไม่
ที่ไหนอ่ะ
เออประกาศที่ไหน
ที่นี่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะณเวทีกลางหรือว่า
แล้วถ้าพี่ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่เช็คเช็คในเว็บได้ค่ะ
อ๋อก็คือซื้อไว้ก่อนใช่ไหมจิ้มให้ใบหนึ่งได้ไหม
อุ้ยเขาจิ้มพี่เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดมกรา
เจ็ดมกรานะคะ
น้องบอกเจ็ดใบ
หนึ่งเอาไปเลยค่ะเจ็ดใบ
เจ็ดใบเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดหนึ่งอ่ะมีสองสองเจ็ดหนึ่งพอดีค่ะ
โอเค
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เลิศ เฮ้ยคนนี้อะไรอ่ะคนนี้อะไรเอาด้วยเหรอ
ถ้าหากว่าหวยไม่รุ่ง
กาชาติอาจเป็นทางออก
เราลองเป็นกาชาติดีไหม
เรียบร้อยค่ะ สองร้อยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พูดกันนะที่แบบขอไทยขอไทย
เมื่อกี้น้องเมื่อกี้น้องขออะไรนะ
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
ขอถ่ายอะไร
ถ่ายสลิป
เธอไม่ได้กินนานมากไอติมตัดอันนี้เป็นยังไงอะสีลุง
เรนโบว์
ให้เดานะอันนี้สับปะรด
ไม่ใช่เอ็มร้อย
อะไรอ่ะจริงเหรอ
วัยเด็กวัยเด็กไม่ใช่ไม่ใช่หยอกเล่นหยอกเล่น
วัยเด็กเป็นเอ็มร้อยเหรอ
เลมอนมะนาว สับปะรด
อันนี้
ถั่วดำถั่วแดง ดับร้อนได้ดี
สุดๆเดินมานี่ต้องมี
ถูกต้อง เลิศ
เฮ้ย
คืออะไรตอนเด็กๆที่เคยเห็นอะอยู่นี่มีหมด อย่างเช่นน้ำจรวด
นี่ โอเคขอบคุณครับ
ชิมเลย
สาสี
โอเค
ตีจมูกสุดๆ เป็นหมูแบบย่างทุกคนโหน่ากินเหมือนเดิมเลยล่ะ
ล้วงล้วงล้วงกินขึ้นมาครับแรกแรกหมายเลขแปด
อุ้ย
น้ำจิ้มเขาที่สุดอยู่แล้วอันนี้ไซส์หนึ่งกิโลนะคะทุกคน
โอ้ย
ใหญ่มากสองร้อยสี่สิบบาท
ตอนนี้เราเดินมาเป็นเวลา สี่ห้า ชั่วโมงแล้วทุกคนเราก็เจอเดินวนเจอคนหน้าซ้ำๆไปเรื่อยไป
ทุกคนเดินวนค่ะเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าแมปไปยังไงอะไรยังไงแล้ว
ใช่เฮ้ยต่อไปเราจะไปร้านบ้าบินทุกคน
มันจะเป็นบ้าบินที่แบบไส้ตุ้มๆไม่
ไส้ล้นๆ
เป็นแผ่นๆแบบสี่เหลี่ยมขอทางเขาเกี่ยวเพเรหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
อันนี้คือ
พวกขาไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
หลังจากไปยืนต่อมาแล้วสามสิบนาทีได้นะคะเราก็ได้มาทุกรสชาติเลย
นี่
นี่ทุกคนอันนี้คือไส้ลำยงลำไยลำอะไรยำเอยแต่ว่ากินแล้วไม่ได้ลำไยนะจ๊ะเพราะว่าอร่อย
อืมอันนี้กินลำไย
ก็มะพร้าวก็จุกมากกัดเข้าไปเจอทั้งมะพร้าวทั้งลำไยเลย เธอของโปรดว่ะอันนี้ต้องหยุดซื้อนะมันคือปลาส้มที่ไร้ก้างแต่เราเจ้าเนี้ยเขามีเป็นแผ่น
เออเป็นแผ่นแล้วน่ากิน
เป็นแผ่นแบบปึ้งเลยอ่ะ
เออ
ไม่ตัดครับ
ไม่ตัดครับเอาอย่างนั้นเลย
และนี่คือสิ่งที่ฉันและทีมงานของฉันทำเบอร์เกอร์ปลาส้มอะใครมันจะทำ
ใหญ่มาก
แล้วพี่เขาขายอันเนี้ยแผ่นหกสิบนะไร้ก้างแล้วเป็นปลานวลจันทร์
อุ้ย
คือเนื้อปลาแน่นๆเลยนะไม่ใช่แป้งๆนะ สิ่งที่ทุกคนหาได้จากเลมอนกินดีนะคะก็คือรังผึ้งสดๆแบบนี้ที่เอ็มบอกว้าวมาก
ขอถ่ายรูปไปหน่อยเถอะ
เดี๋ยวพี่เขาไปหั่นด้วยนะ
มีหั่นด้วยใช่ปะ
ใช่ เรียวๆต่อหน้าเจ้าของแบรนด์
อร่อยบอกต่อไม่อร่อยจะบอกใครครับ
ว้าย
อืม
เป็นไง
ไงเด้งไหม
ข้างในมันเด้งอ่ะแต่ข้างนอกมันกรอบ
กรอบกรอบเลยปะ
เฮ้ยไม่เคยกินสัมผัสแบบนี้เลยค่ะ
ใช่มันมันจะเด้ง
ไม่แปลกใหม่มาก
มันเป็นลูกชิ้นปลาหมึก
ไม่เคยกินจริงๆมาแค่เนี้ยอุ้ยทำถึงมากเลยค่ะมันเป็นแบบว่า
มันเด้งมันเด้งมันเด้งเลยอ่ะ
ข้างในมันเด้งไม่เหนียว
ใช่
เด้งนุ่มแล้วข้างนอกกรอบ
ใช่
รส
เฮ้ยโอ้ย
ใช่
รสมากหนูพูดถูกไหม
อ่ะ เออ
ใช่ไหมล่ะ เป็นอย่างนั้นเลย
อันนี้คือไม่ได้เตรียมนะนี่คือจริงๆเลย
ใช่ เร็วๆเลย
ไม่เคยเดินมาเจอเมื่อกี้เลย
พี่บอยนะคะหนูไปแล้วนะคะ
โอ้ยคุ้มเลย
โอ้โห
ไปแล้วนะทุกคน
เออ พี่บอล
คุ้มเลยทีเดียวคุ้มเลย
อืม
มันทุกคนมันอร่อยจริงๆอ่ะ
มาแล้วสิบบาทใช่ไหม
ไม้ละสิบบาทโคตรแซ่บอันเนี้ย
ทุกคนเป็นไรอ่ะ
เอ็นหมึกพี่บอสแบบเผ็ดมาก
เนี่ยร้องไห้ ไม่เป็นไรข้างหลังเรามีเลมอนกินดีไงกินกันหมดเลยอ่ะอร่อยเกิน
กินสองคนกินกันหมดเลย
จากบ่ายโมงสู่สองทุ่มนะคะแล้วคนมหาศาลมากตอนนี้แล้วประเด็นคือปีนี้อาหารเยอะมากๆคือเดินทุกปีไม่รู้สึกว่าอาหารเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วทุกคนดูนี่นะ โอ้โห คนเป็นล้าน คือจังหวะนี้รู้สึกว่าเรากำลังดื้อ
ดื้ออะไร
ดื้อคาเฟอีน
<laughs>
สองทุ่มแล้วอะเนาะเราต้องเติมกันหน่อยด้วยชากาฟู
นี
นี่เฮ้ยเรากินชากันตอน
่
เธอรู้ไหมว่าชื่อนี้มาจากใคร
สองทุ่มเลยเหรอ มาจากเธอไง
มาจากฉันไงล่ะเพราะว่าฉันเป็นคนแบบว่าไปเมนแม่ว่าชากาฟูค่ะแม่แล้วแม่ก็มาตั้งจริงๆนะเนี่ยดูเด็
ชากาฟู ได้ชื่อมา
ชาไทยกาฟูชีสได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้มีคนบอกว่ารอประมาณสี่สิบนาที
ใช่
จะเป็นลม
เห็นคิว
ใครอยากกินเร็วให้มาไวๆเพราะว่าตอนกลางวันอ่ะคนเดินไม่เยอะแล้วได้ไวมาก
จริง
นี่ดูหน้าตาน้องออกมาแบบตรงปกตรงใจเวอร์วันนี้มารสชาติเดียวนะคะ
เออ
มาดูนะ นี่คือชีสของแม่แอม
ขอด้วยขอด้วยขอด้วยได้ไหม
สวบ โอ้โหโหโหมันนุ่มมันมันละลายอ่ะได้ยินป่ะ โคตรกรอบอ่ะไก่ข้างนอกอ่ะ
เออแข็ง
ประกาศจะยัง ไม่ไม่ได้ยินนะพี่ เอา
อืมโอ้โห
ไม่เคยคิดว่าการนั่งเฉยๆที่หน้าร้านปังเวอร์มันจะฟินขนาดนี้
ร่างกายปฏิเสธสติ
หายเลย
น้องอิงหมูทอดนมสดเธอจ้องมานานแล้ว
เขาจะมีหมูสามชั้นแล้วก็กระดูกอ่อนเคลือบเคลือบหวานๆแบบนี้เลย
เออ ไหนดูซิ อ๋อเป็นแบบนี้
โอ้ยดูน่ากินเนอะ
ใช่ใช่ใช่
คือก็ยืนกินกันหน้าร้านตรงนี้ไปเลย
คือหิวอ่ะทั้งที่กินมาทั้งวันนะ
แน่นอน ไส้กรอง อุ้ยอร่อยมากเลยครับ
อันนี้ก็ยังไม่หยุดกิน ขอชิม
อร่อยมากเลยฮะตัวตรงนี้จะหายากนิดนึงนะทุกคนโซนเอฟ
ชื่อว่า
เอ สี่สิบเอ็ด
เอฟ เอ สี่สิบเอ็ด
โซน เอฟ เอ นั่นแหละอยู่ในแมป
ร้านเจ้าดังงานองค์พระเขาก็มาบุกที่นี่เหมือนกันเป็นพายลูกตาล
เออ จริง
พายลูกตาลนะจ๊ะทุกคนไส้ทะลักทะลักเลย
อืม กินแบบใหม่ๆสะใจ
เธอนี่มันไม่ใช่กระบองค่ะมันคือโร
ฮะ
โรมะพร้าวอ่อนนะคะเนี่ย
พี่ชิ้นเท่าบ้าน
ดูความนี่
อุ้ย
เย่
เฮ้ย
พี่กินผ้าห่มทำไมคะ
มันได้ขนาดนี้เลยปะ
หมอน อันนี้ร้านนี้เขาจะเป็นกะเพราแฮมเบอร์กใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือเอาเนื้อแฮมเบอร์กมาปั้น
ใช่
แล้วรสชาติเป็นกะเพราเลย
ค่ะจากนำเข้าจากออสเตรเลีย
อ๋อคือรสชาติมันจะอยู่ในเนื้ออยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
รสมากเดี๋ยวเราจะกินแบบโปะข้าวทั้งสองแบบเลย
ทำเอาชามอยู่เนาะ
จี
ครับมาทานกันเยอะๆนะครับที่งานกาชาดนะครับบูธเซ็กซี่กะเพรานะครับอ่าอันนี้เชฟครับแอบเจ้านายมาขายเนื้อขโมยเนื้อเจ้านายมาขายครับ
เรียบร้อยเจ้านายดูแล้วครับผม
ค่ะเป็น เอฟ ซี นะคะ
อันนี้
อุ้ย
ขอบคุณนะคะ
ร้านไหนครับ
ฝากร้านทนายไข่ปลาด้วยนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็น เอฟ ซี จริงๆนะชอบรีวิวมาก
ค่ะ
ดูแบบมาสองปีแล้วด้วย
อุ้ย
แสดงว่าตั้งแต่เปิด
จำได้เลยตอนแรกเห็นแบบดีใจมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
หมดแล้ว
ร้านปิดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ อันนี้กล่อง
ชื่อร้านอะไรนะคะ
กล่องสุดท้าย
ทนายไข่ปลาค่ะ
โอเค
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
กล่องสุดท้าย
สุดท้ายแล้วร้านก็คือปิดแล้วด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นแซลมอนที่เอามาเองนะคะจากซัพพลายเออร์โดยตรง
ว้าว
แซลมอนสดๆเนาะกล่องเท่าไหร่นะคะเนี่ย
กล่องหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
ชิ้นใหญ่ตู้มาก
จริง
มีความสุขมากเลยทาน
กินคู่กับน้ำจิ้มคือที่สุดเข้ากันมาก สำหรับวันนี้นะคะ คือเขาปิดสี่ทุ่มทุกคนตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วเราเดินตั้งแต่บ่ายโมงเนาะไม่ไหวแล้ว เจอกันคลิปหน้าจะฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ
เยอะๆเยอะๆเลยนะ บ๊ายบาย